ชื่อเด็กหญิงศศิกานต์ จินดาค่ะ จะทำเมนูข้าวผัดมาม่าค่ะ เครื่องปรุงมีน้ำมันหมู ไข่ ข้าวสวย มาม่าต้ม และแม็กกี้ค่ะ ใส่น้ำมันใส่หมูผัดจนสุก ใส่ไข่ ใส่ข้าวสวยลงไป ใส่แม็กกี้ลงไป ใส่มาม่าต้มลงไป ผัดให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ